สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกุมพันตุลากันวันนี้ก็จะมาแกงพะแนงหมูแดดเดียวใส่หน่อไม้ค่ะหน่อไม้เก็บมาจากชัยภูมิค่ะพี่น้องเครื่องปรุงก็จะมีกระชายมีข่ามีตะไคร้มีใบโหระพาที่ปลูกหลังบ้านค่ะแล้วก็จะมีพริกสดค่ะ มี พริกแกงน้ำปลาร้าน้ำตาลนิดหน่อยผงนัวนิดหน่อยเกลือไปนิ้วหยิบโอเคค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำกะทิค่ะ อ่ะตอนนี้ ตั้งน้ำกะทิก่อน ค่ะตั้งน้ำกะทิเสร็จเรียบร้อยก็นี่ค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงลงไปผัดให้หอมๆ ช่วงนี้ก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ กระชายใส่ลงไปได้เลยค่ะปึ๊บ ให้หอมๆค่ะ กุมพันจะเพิ่มกระชายข่าตะไคร้ เอาตอนเขาลงกระเลงเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำกะทิ เคี่ยวไปสักหน่อยหนึ่ง ให้พริกแกงเราหอมๆ นี่ค่ะ น้ำกะทิเริ่มแตกมันหน่อยนึงแต่ไม่ต้องให้แตกเยอะเพราะว่าเดี๋ยว จะขึ้นมันเยอะเกินไป อันนี้เราก็จะใส่ น้ำปลาร้าน้ำตาล เกลือไปนิ้วหยิบ ผงนัวนิดหน่อยนี่ค่ะปึ๊บ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผสมคลุกเคล้าเครื่องปรุงก่อน เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อไอหมูแดดเดียวเราลงไปเลยค่ะ ไอหมูแดดเดียวที่ครูฤทธิ์ ที่คุณสำริดตุลากัน สามีครูพันธ์ทำเมื่อตะกี้นี่ค่ะพี่น้อง EP ที่72ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กลงหน่อยแล้วก็มาใส่เลยค่ะ มาผัดกับเครื่องแกง ผัดให้อร่อยอร่อย ทำไม่ยากเลยค่ะนี่ค่ะ ให้เขาเดือดสักหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปอีก สุกไม่ยากหรอกค่ะหมูแป๊บเดียวสุกแล้ว สักหน่อยนึงก่อน ให้เขาเดือดก่อน ใส่ ไอ้นี่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้เราลงไปเลย เพราะว่าหมูสุกแป๊บเดียวสุกแล้วค่ะนี่ค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลย โอ้เป็นตาแซ่บเลยค่ะพี่น้อง หน่อไม้เอามาจาก หนาด้วยค่ะพี่น้อง น้องสาวทำ ตัดมาสดๆเลยแล้วก็มาย่างไฟมาเผาไฟเผาแล้วก็ปอกออกแล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วก็ทำหน่อไม้ซิ่งอะค่ะพี่น้องเก็บไว้ได้นาน ปิดไว้สักหน่อยหนึ่ง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ เดือด แล้วค่ะ ผัดให้หมูสุกอบให้หมูสุกก่อนนะคะพี่น้องนี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำกะทิลงไปอีกค่ะ ปั๊บนี่ค่ะ ค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปค่ะ จะอร่อยมากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไป พริกนี้ก็ใส่ไปได้เลยค่ะนี่ค่ะพริกใส่ลงไปได้เลย เพิ่มสีสัน แล้วก็จะเป็นลูกโดดด้วยค่ะ เพราะว่า เมนูวันนี้ก็จะออกสีเหลืองๆเลยค่ะ ไม่มีสีเขียวแล้วก็ใส่ พริกเพิ่มสีสันเข้าไป ให้เป็นสีเขียวๆค่ะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวหมูก็จะสุกแล้วค่ะ อร่อยนัวเลยค่ะวันนี้ แซ่บนัวโอเคเลยค่ะ เพิ่มสีเขียว เพิ่มพริกเขียวลงไปเลยค่ะพี่น้อง เพิ่มพริกเขียวลงไปได้เลยค่ะ จะได้มีสีสันเขียวๆ สีเขียว สีแดง หลากหลายสีค่ะ ปิดไว้อีกค่ะ ปั๊บ ปิดไว้อีกสัก หน่อยหนึ่ง ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ จองคงพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ อบไว้ ประโยชน์ของการอบก็คือหมูเราก็จะนุ่ม หมูนุ่มค่ะ วันนี้ใส่หน่อไม้นะคะ แกงพะแนงหมูสามชั้นใส่หน่อไม้สดๆ ที่เก็บมาจากสวนพอเพียงที่ชัยภูมินะคะเด้อเป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เครื่องปรุงวันนี้ก็จะมีน้ำปลาร้าน้ำตาลปลายช้อน เกลือปลายนิ้วหยิบผงนัวนิดหน่อย แล้วก็จะมีพริกแกง มีกะทิ มีข่าตะไคร้ กระชาย แล้วก็ใบโหระพาค่ะพี่น้องใบโหระพาก็ไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะ เก็บมาจาก หลังบ้านพักนี่ค่ะครูฤทธิ์เขาปลูกไว้ ปล่อยให้เขาเดือดสักหน่อยนึง วันนี้ก็แกงใส่กระทะเลยค่ะ โอ้ สีสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห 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 สีเลิศเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลิศเลยค่ะ ก็จะน่ากินค่ะ ครูพันธุ์จะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ จะใส่น้ำแบบคลุกคลิก นี่ค่ะ ใส่น้ำแบบคลุกคลิก แซ่บๆนัวๆ อันนี้เราก็จะเติมน้ำกะทิลงไปนี่ค่ะ หยอดน้ำกะทิลงไปอีก แล้วตอนใกล้ญี่ปุ่นก็ใส่ลงไปอีกน้อยด้วยค่ะพี่น้อง โรยหน้าเนี่ย แซ่บ สุดยอดเลยค่ะ อบไว้อีกรอบนึง นี่ค่ะ วันนี้แกงพะแนงหน่อไม้ ใส่หมูแดดเดียวแบบ แกงแบบน้ำข้นๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะน้ำข้นๆ แบบนัวๆเลย อ่ะ ปิดอีกรอบนึงค่ะ ปิดอีกรอบนึงปุ๊บนี่ค่ะ โอ้ คุณนะพี่น้องเบิ้ง น่าอร่อยมากเลยค่ะ สุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย โอ้โห โอ้โห พี่น้องเบิ้ง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ โรยด้วยน้ำกะทิอีกหน่อยนึง จวด พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง นี่ค่ะ ก่อนจะปรุงเด้อค่ะเด้อ นี่ก่อนจะปิดแก๊สนะคะ ใส่น้ำกะทิโรยเข้าไปนิดนึง ใส่ใบโหระพาเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบโหระพาเก็บจากหลังบ้านนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เลิศเลยเด้อค่ะ ดูหน้าตาก็รู้ ว่าอร่อย อร่อย อร่อยเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ตอนนี้เขาขึ้นมันเหลืองสวยเลยค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ปิดไว้อีกหน่อยนะ เอาให้สวยๆเลยค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ใส่เลย โอ้ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้อง สวยเลิศเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะคุณเล็กค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะตัก ทีนี้ก็คำพันธุ์ก็จะตักเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง พะแนงหมูแดดเดียวใส่หน่อไม้สดๆจากไร่ แซ่บๆนำกันนะคะพี่น้องเออสุดสุดจะบรรยายเลยค่ะวันนี้คำพันธุ์แกงน้ำข้นนะคะ กะทิน้ำข้นวันนี้ค่ะ แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักสองถ้วยนี่ค่ะ สุดเลยค่ะ ถ้วยที่หนึ่งต่อไปถ้วยที่สอง โอ้หน่อไม้ สะออนหน่อไม้ด้วยค่ะพี่น้องฝนตกหน่อไม้ออกหลายหลาย อยู่ชัยภูมิค่ะ ได้ทำหน่อไม้ซิ่ง แล้วก็ได้ทำหน่อไม้ดอง ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มพร้อมด้วยค่ะพี่น้อง น้องสาวทำสองขนานเลย ทั้งหน่อไม้ซิ่ง ทั้งหน่อไม้ดอง แซ่บแล้วค่ะไปไหนพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงพะแนงหน่อไม้สดใส่หมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ มากินนำกันได้ค่ะเด้อนี่ค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ แซ่บนัวมากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไทยใกล้ๆได้ครูฤทธิ์ไทยใกล้ๆเป็นเบิ้งนะไทยใกล้ๆเป็นเบิ้งเทละถ้วยนะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งใกล้ๆเด้อค่ะพวก หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ